ดีค่ะ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนงค์พาเพลินนะคะ ขณะนี้อนงค์พาเพลินก็อยู่ที่คาเฟ่เด้อค่ะ โกดังคาเฟ่นะคะ บรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ มีที่ให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินสวยๆ พี่น้อง เพิ่นตกแต่งร้านเพิ่นได้น่ารักมากเลยนะคะ ที่โกดังคาเฟ่บ้านหนองบัวนะคะเนาะ งามอีหลีเลยพี่น้อง โกดังคาเฟ่ ใครว่างก็แวะมาเติมความสดชื่นได้เด้อค่ะ เติมความสดชื่นได้นะคะที่โกดังคาเฟ่นะคะ บรรยากาศสวยงาม นี่จ้า โกดังคาเฟ่บ้านหนองบัวนะคะ พี่น้องงามอีหลี เพิ่งสิฮู้ได้นี่ว่ามีคาเฟ่อยู่นี่ ลูกสาวเขาเคยมานะคะ เขาแนะนำ ห้องน้ำก็สวยงามพี่น้องเบิ่ง ห้องน้ำเพิ่นก็งามงาม สวยงามสะอาด เพิ่นจัดตกแต่งได้น่านั่งนะคะ แบบสถานที่สวยงาม จัดตกแต่งได้สวยงามมากเลย เรียกลูกค้าได้แบบอย่างสบายเลยนะคะเนาะ จุดให้อาหารปลาก็มีนะคะ จุดให้อาหารปลาก็มี ผู้คนก็จะมานั่งดื่มกาแฟ มานั่งดื่มชาเย็นนมเย็นนะคะ มานั่งกินอาหารนะคะ มาเช็คอิน มาถ่ายภาพสวยๆ นะคะ โกดังคาเฟ่บ้านหนองบัวเด้อ ครั้งแรกที่อนงค์พาเพลินได้มานะเนี่ย ลูกสาวแนะนำนะคะ ลูกสาวแนะนำพามานะคะ พามามีสนามเด็กเล่น มีห้องน้ำสวยๆ อันนี้คือห้องน้ำเด้อ อันนี้ก็คือจุดนั่งเล่นของเด็กๆ นะคะ สวยงาม ดอกไม้สวยๆ โกดังคาเฟ่จ้า โกดังคาเฟ่นะคะ มุมสวยๆ เย็นสดชื่นนะคะ มาเติมความสุข ที่โกดังคาเฟ่ มานั่งดื่มกาแฟ มาชมวิว มาเติมความสดชื่น มาชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ